สวัสดีครับผมผมบีนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่หนองบัวลำภูอยู่ครับ ตอนนี้อยู่พิพิธภัณฑ์หอยหินร้อยห้าสิบล้านปี อยู่แถวบ้านหอยเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งไดโนเสาร์กันครับ ที่จริงเมื่อวานผมก็มาเทื่อนึงแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นปิดยังมาวันจันทร์นะครับเด้อเพิ่นปิด <laughs> ผมบ่ได้มาหม้องนี้สิบกว่าปีแล้วล่ะครับข้างในซุมื้อนี้ก็จักเป็นจั่งใดวันได้เห็นคือกันจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งพร้อมกันนะครับผมครับมาฮอดแล้วครับซื้อบัตรเข้าชมกันครับยี่สิบบาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับเด้อเด็กน้อยสิบบาทครับผม เข้ามาแล้วครับ ตัวแรกสเตโกซอรัสอ๋อเอานะโอ้ปานนี้ที่หนองบัวลำภูมีขนาดนี้แล้วบ่โอ้ยมีขนาดนี้ค่าเข้าเบิ่งยี่สิบบาทผมว่าบ่แพงเลยครับเป็นตามาเที่ยวเยอะครับโอ้เป็นเฮ็ดดีตัวละเนาะเป็นในตัวนี้ติงบ่สงสัยสิบ่ติงว่ะสงสัยจะบ่ขยับตัวนี้พาราซอโลโลฟัสไปตัวต่อไปครับครับโอ้ยบ่ผิดไปตัวต่อไปกันครับโอ้ยขนาดเว้าเล่ายังเว้าบ่แข็งอยู่เอาพอพอผมไปมันขยับเลย <laughs> เออว่ะโอเคอยู่ได้นี่อืมบรรยากาศก็ดีอยู่ครับขึ้นในหนังอยู่จุลศิกเคยเบิ่งบ่ครับจุลศิกนะโอ้ใส่ได้เลยอ๋อเทอราโนดอนหรือนกเป็นยังไงกับนกสนะมันคือไงหัวซื้อมันคือบ่ห้องเอาครับเรื่อยๆไปต่อไปบรรยากาศดีครับบ่ฮ้อนมันนี่เนี่ยพอผมไปแล้วมันห้องเลยเมื่อกี้นี่นะครับน่าจะเป็นพระเอกของงานไทแรนโนซอรัสเร็กครับโอ้ทำไมเด็กน้อยไม่เห็นดอกสัญญาณมานอกวันนี้ เออ ขอท่าดีว่ะ อ๋อผมโมโหเลยว่าหนองบัว มีหม่องเที่ยวขนาดนี้ บ่มาบ่รู้อีเด้อครับแนวจั่งซี้ต้องมาเบิ่งเอง อืม เดี๋ยวไปโตต่อไปกันครับ นี่น่าจะเป็นโอ้ เกือบเป็นวาแรปเตอร์เกือบเป็นวาแรปเตอร์บ่แม่น อืม ค่าเขายี่สิบบาทนี่ก็บ่แพงหรอกครับ เด็กน้อยสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบบาท ต่างชาติห้าสิบบาท หยุดทุกวันจันทร์ยกเว้นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดนักขัตเด้อครับเด้อ รู้สึกว่าเพิ่นสิเปิดอยู่ เออตอนนี้ผมว่าผมเคยเห็นในหนังอยู่นี่ จูราสสิก ภาคไดบุ สไปโนซอรัส มันคือบ่ขยับอีกแล้วล่ะบ่แม่นว่ามันจะขยับตอนผมย่างไปแล้วเด้อ เออ ได้อยู่ <laughs> เออ ดีดีดี ข้างล่างก็มีครับ โอ้ มันลงทุนอยู่ได้หนิมีตั้งหลายตัว แต่กี้มันจะมีที่เล็กอยู่ตัวเดียว เสียงห้องมันก็เป็นแต่หัวแต่ตัวนี้ ตัวนี้โอวิแรปเตอร์ ไปตัวต่อไปนะครับ โอ้อันนี้ ตัวนี้ครับขนาด อันนี้บ่รู้ว่าขยับได้บ่ อืม ตอนนี้ ก็เห็นในหนังกันทั่วไปแล้วครับ ไทรเซอราทอปหนังไดโนเสาร์มีทุกเรื่องครับตัวนี้ เบิ่งดูมันขยับบ่ตัวนี้ เอา เงียบ โอ้บรรยากาศดีครับตกแต่งสวยงาม เดี๋ยวไปมุมต่อไปกันครับผม ครับ มาพิพิธภัณฑ์หอยหินก็ต้องมาเบิ่งหอยครับ <laughs> อย่างไรก่อนเข้าไปก็ กรุณาถอดเกิบ ถอดรองเท้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะบ่ค่อยได้บอกนะครับได้เพราะว่าย่านเสียงมารบกวนคนอื่นเขา เผื่อมีคนอยู่ อ๋อ มันเปิดเปิดแอร์พร้อมหรือว่ามันเย็นของมันเองเนี่ย เย็นดีครับข้างใน นี่บ่หอยหิน หอยหินแต่สมัยไดโนเสาร์ครับ มันแข็งจนมันกลายเป็นหิน อายุจักว่าจักล้านปี อ๋อ ครับประมาณนี้ ครับผมตรงนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ อันนี้ยังนี่มนุษย์ถ้ำโบราณบ่ ครับผมตรงนี้มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปมุมต่อไปกันครับ นี่ครับผมแผนที่ท่องเที่ยวของเพิ่น สวนก็ กว้างใหญ่เติบอยู่ครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าสิเดินทั่วบ่ เพราะว่าผมมื้อนี้มีเวลาจำกัดจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปมองต่อไปกันครับ ตรงนี้มันมีหยังมานอนี่ เดี๋ยวล่องยางไปเบิ่งกันครับก่อนครับผม โอ้บรรยากาศดีไปแต่เล่นน้ำขนาดเลย น้ำก็สีงามแต่ พิพิธภัณฑ์หอยหินร้อยห้าสิบล้านปี มีหยังบ่ล่ะเอ้าขออภัยปิด เขาปิดครับ เขาปิดห้องกันยางทางเก่าครับ <laughs> น่าถึงช่วงแต่ว่า ร้านค้าก็มีเลย มีร้านค้า ห้องน้ำเพิ่นก็มีให้ นะครับ ผมว่าท่านมายังหนาหนาว คือสิ ได้บรรยากาศกันนี่อยู่ ไปตรงไหนต่อเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ เบิ่งไมค์ก่อน เบิ่งไมค์ก่อนมาจะไปตรงใด กรุณารอสักครู่ เอา อ๋อมันเป็น ชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภูตัวนี้มันบ่แม่นเฉพาะหอยหิน ผมนึกว่าเป็นแผนที่ของหม่องนี่ อ๋อเป็นแผนที่ทั้งจังหวัดเลยครับบ่แม่นบ่แม่นเฉพาะหม่องนี้ <laughs> ลืมเบิ่งก่อนเว้าเว้าอย่างเดียวบ่เบิ่งก่อน ขอโทษหลายๆครับผม ไปตรงใดต่อไปตรงใดต่อ อาจจะลงของล่างหรือมั้งครับ ตรงนี้จะเป็น อิหยังเหรอฮะ บ่เคยมาคือกัน ลองไปกันครับ จักไปไสบ่รู้ล่ะ <laughs> มันมีหยังบ่ล่ะข้างล่าง โอ้ย ต้นไม้ หืม มีหยังบ่วะ บ่มีเป็นคือจะบ่เฮ็ดทางดอก โอ้ย เดี๋ยวนะครับเด้อ เบิ่งทางก่อน เดี๋ยวตกลงไปนี่เจ้าสิบ่ได้เบิ่งคลิปหน้ากันเด้อ เอาตกลงมันมีหยังบ่นี่ เดี๋ยวผม ย่างไปเบิ่งก่อนครับ ย่างมาตรงนี้สิฮ้อนแน่เหรอครับ ซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิล ใส่ล่ะ มีแต่ป้าย ยังหาก่อนครับ อ๋อมันเป็นลำดับชั้นหินครับบริเวณที่เขาค้นพบหอยหิน นี่ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่ง แต่ว่าก็ ต้นไม้ปกคลุมหลายขนาด <laughs> โอ้ยตรงนี้น่าจะดูแลแน่ครับผมว่า บ่บอกผมก็บ่ฮู้ครับผมก็ว่าเป็นก้อนหินซื่อๆ มีแต่ต้นไม้คลุมไปเบิดเลย โอเคครับตรงนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปมุมต่อไปกันครับผม นี่ครับมุมสุดท้ายแล้ว ย่างมาไกลเติบอยู่ นี่ผมลงมาผู้เดียวซ้ำตรงนี้มันไกล เกือบเป็นผมบ่เห็น <laughs> เดี๋ยวมาจากข้างเทิง เห็นจะมีไดโนเสาร์อยู่แต่ว่าตรงนี้เป็นรูปปั้นซื่อๆครับ โอ้มีคนลงมาเลย ซึ่งบ่มีป้ายบอกความอ่ะ ถ้าบ่เห็นข้างล่างอีดีก็คือสิบ่ได้ลงมา ตรงนี้เป็นมุมสุดท้ายแล้วเด้อครับ ตรงนี้ไม่มีป้ายบอกด้วยว่าพันธุ์อะไร อืม อย่ามีงูด้วยล่ะ ไม่ถือกับสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด <laughs> อืม ตรงนั้นยังอีกแล้วนะ สั้นหิน อืม สั้นหินกับสั้นหินซื่อๆอีหลี ตรงนี้เงียบสงบดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันครับผม เป็นยังไงครับ พิพิธภัณฑ์หอยหินร้อยห้าสิบล้านปีหนองบัวลำภูผมว่าโอเคอยู่เด้ ไปได้อยู่ค่าของกับว่าแพง ผู้ใดผ่านมาหรือว่าอยู่ใกล้ๆก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้ครับ ผมว่ามันก็ดีอยู่มาถ่ายรูปมาเล่นมาเที่ยวมาย่างเล่นบรรยากาศดีครับผม ถึงบางจุดมันจะฮ้อนจักหน่อย <laughs> ผู้ใดมีหยังก็แนะนำผมได้นะครับเด้อคอมเมนต์ได้อยากคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์ไปโลดยกเว้นด่าก็ยืมเงินเพราะว่าบ่มี <laughs> จังไดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดถูกใจคลิปผมให้ด้วยนะครับเด้อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปครับผม นี่ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปผม ในคลิปนี้นะครับเด้อ <laughs> สิว่าหยังต่อไป <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับผู้ใดอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็มาแวะเที่ยวได้ครับภูพานน้อยหนองบัวลำภู ถ้ามาจากอุดรก็ จั่งใดล่ะ